คนไข้นะครับถ้ามีอาการปวดตึงชุดสะโพกด้านข้างนะครับบางทีปวดเข้าตรงสลักเพชรนะครับด้านข้างนะครับบางคนปวดร้าวถึงปลายขาเลยนะครับ สาเหตุนะครับก็คือกล้ามเนื้อก้นอ่อนแรงนะครับพอกล้ามเนื้อก้นอ่อนแรงนะครับก็เริ่มมาใช้ชุดกล้ามเนื้อด้านข้างตึงยึดแทนทดแทนนะครับวิธีตรวจง่ายๆนะครับก็คือชันเข่าขึ้นนะครับ นะครับแล้วก็จะหมุนเข่าเข้าในได้ยากนะครับอันนี้คือหมุนเข้าในนะครับจะได้ยากแล้วแล้วติดนะครับหรือเราดัดเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับแล้วรู้สึกตึงชุดพังผืดด้านข้างตัวนี้นะครับซึ่งถ้าตรวจเจอสองตัวนี้นะครับอาจจะมาจากกล้ามเนื้อก้นอ่อนแรงแล้วก็ทำให้ชุดกล้ามเนื้อด้านข้างทำงานทดแทนโดยสร้างพังผืดมานะครับสังเกตได้ว่าลุกนั่งจะปวดเพิ่มขึ้นนะครับยืนเดินหรือ วิ่งนะครับจะปวดเพิ่มขึ้นวิธีแก้นะครับก็คือต้องคลายสะโพกก่อนนะครับ คลายสะโพกนะครับ ดัดสะโพกก่อนนะครับเพื่อให้หมุนเข้าหมุนออกให้ได้สุดนะครับ นะครับ อพอดัดแล้วนะครับก็จะได้อย่างนี้นะครับจะหมุนเข้าได้เยอะนะครับ หมุนเข้าได้เยอะขึ้นนะครับแล้วหมุนออกได้สุด นะครับ พอหมุนเข้าได้เยอะขึ้นแล้วนะครับเราก็สามารถ คลายกล้ามเนื้อด้านข้างนี้ครับโดยการดึงมาอย่างนี้นะครับ ให้รู้สึกตึงนะครับ นะครับหรือสามารถนวดกล้ามเนื้อด้านข้างนี้ได้นะครับ ตึงนะครับแล้วก็ยืดนะครับ อ่าปึ๊บ อ่าพอคลายแล้วนะครับอย่าลืมออกกำลังกายกล้ามเนื้อก้นนะครับที่อ่อนแรงนะครับแล้วก็อ่าคลายกล้ามเนื้อด้านข้างแล้วก็ฝึกความแข็งแรงกล้ามเนื้อด้านข้างด้วยนะครับอ่าทำยังไงนะครับอ่ากอด อกครับแล้วก็ยกขาขึ้นนะครับ เราอยากได้กล้ามเนื้อก้นนะครับเรากระดกขึ้นข้อเท้าขึ้นค้างไว้นะครับแล้วก็เด้งก้นขึ้นครับ สูงๆนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ลงนะครับ ทำซ้ำๆจนล้านะครับ กล้ามเนื้อจะแข็งแรงขึ้นในวันที่สี่นะครับเราต้องฝึกสามวันต่อเนื่องเลยนะครับ อ่ายกก้นขึ้นครับอึ๊บ อ่าลงครับพอฝึกข้างนี้นะครับท่านี้แล้วจนล้านะครับอ่าท่าต่อไปนะครับนอนตะแคงครับ อ่าตั้งศอกขึ้นครับ อ่าเหยียดขาตรงครับ ยกก้นขึ้นลอยครับโอเค นะครับ กล้ามเนื้อด้านข้างที่เป็นตัวยึดตึงนะครับเราทำให้ปวดเข้าสะโพกนะครับเราต้องทำให้เขาแข็งแรงด้วยนะครับ อ่าลงครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งอีกครั้ง อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่าลุกขึ้นนั่งนะครับ อ่าเราก็อ่าเราก็กอดอกนะครับ แล้วพยายามยืดกล้ามเนื้อด้านข้างนะครับชันเข่าขึ้นสองข้างครับ สมมติถ้าเรายืดข้างนี้เนาะอ่าเราสามารถยืดได้ท่านั่งและท่านอนนะครับอันนี้จะให้ท่านั่งก่อนนะครับกางเข่าข้างนี้ออก เอาเข่าข้างนี้มาแนบข้างนี้ครับ อ่าจะเห็นได้ว่านะครับอ่าเห็นอะไรไหมครับ อ่าได้น้อยกว่าปกตินะครับปกติเข่าจะถึงกัน อันเนี้ย ด้านข้างยืดตึง ค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสิบกางออกครับอ่าหุบเข้ามาซ้ำๆครับ ทำซ้ำๆเลยครับอ่ากางออกโดยโดยตัวอยู่ตรงๆนะครับ ห้ามบิดห้ามเบี้ยวนะครับ เสร็จแล้ว